ครับ สวัสดีครับ นักเรียนครับ สำหรับการเรียนในวันนี้นะครับ เรียนเรื่องการปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนาครับ อ่า เดี๋ยวนักเรียนมาช่วยกันคิดกันตอบนะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ ถ้าเราเนี่ยต้องการมีความสุข แล้วก็ให้คนอื่นยกย่องสรรเสริญ สรรเสริญเราเนี่ย เราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ นักเรียนลองช่วยคุณครูคิดหน่อยว่า ถ้าเราอยากจะให้ตัวเองมีความสุขและต้องการให้คนอื่นยกย่องเราเนี่ย นักเรียนจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรครับ หนึ่ง อ่า ช่วยครูคิดหน่อยเร็ว สอง สาม อ่า คิดออกหรือยัง อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันครับ แนวคำตอบของเราก็คือ ปฏิบัติตนตามหลักของศาสนา อ่า อาจจะเป็นหลักเบญจศีล เบญจธรรม อ่า ศีลห้าง่ายๆของเรานะครับ เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ หรือเป็นพลเมืองที่ดีของชาตินะครับ แค่เราปฏิบัติเริ่มต้นที่ตัวเราได้ก็จะมีความสุขและคนอื่นก็ยกย่องเราด้วยนะครับ อ่ะ ต่อไปนักเรียนดูภาพนี้ครับ ละเลิกยาเสพติดเพื่อชีวิตที่มีความสุข ถ้าเราทำตามนะ ข้อความรณรงค์นี้จะเกิดผลดีอย่างไร อ่ะ ผลดีอย่างไรครับ ละเลิกยาเสพติด อ่า ข้อความนี้จะเกิดผลดียังไงเอ่ย อ่ะ เกิดผลดียังไงครับ อ่า ก็คือเรามีความสุข สังคมก็จะมีความเรียบร้อย ปัญหาอาชญากรรม เช่นเมายา ฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ฆ่าพี่ ก็จะไม่มีนะครับ สังคมก็จะมีความสงบสุขเรียบร้อยมากขึ้น นะฮะ ถ้าแล้วถ้าเราปฏิบัติตนตามหลักศาสนาของเราล่ะ หลักธรรมของศาสนาคืออะไร ก็คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้สอนเรานะครับ ให้ละเว้นจากความชั่ว ประพฤติหรือกระทำแต่ความดี ที่สำคัญคือทำจิตใจของเราให้มีความผ่องใส อ่า ให้มีความผ่องใส พร้อมทั้งนะครับ นำหลักธรรมเหล่านี้นักเรียนมาปฏิบัติตนแก้ปัญหาอบายมุขนะครับ หรือสิ่งเสพติดได้ อันนี้คือจะเกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆ อบายมุข เอ๊ะ นักเรียนครับ อบายมุขคืออะไร ทราบไหม อบายมุขคืออะไรครับ ทราบไหมเอ่ย อ่า นักเรียนดูจากภาพสิลูก ภาพนี้นักเรียนเห็นไพ่ใช่ไหมครับ นักเรียนมองเป็นอะไรเอ่ย การพนัน อ่า การพนันนะครับ เสร็จแล้วด้านขวาล่ะครับ เป็นการดื่มอะไรเอ่ย อ่า ของมึนเมา ของมึนเมา อ่า ของมึนเมา เป็นอบายมุขความหมายก็คือช่องทางนำไปสู่ความเสื่อม สิ่งที่ไม่ควรทำ ทำแล้วอะไรครับ มีแต่ความเดือดร้อนเสื่อมเสีย หรือหาความเจริญ อ้าว นักเรียนถามว่าของมึนเมาเสื่อมเสียอย่างไร นักเรียนคิดว่าเวลาเมาแล้วอะไรเปลี่ยนไปลูก นิสัยครับ นิสัยหรือพฤติกรรม พฤติกรรมเปลี่ยนนะ อ่า นะครับ อ่า แล้วสิ่งเสพติดล่ะครับนักเรียน สิ่งเสพติดก็คือสารเคมีหรือวัตถุที่วัตถุ เอ่อ ชนิดใดก็ตามที่เมื่อมีการเสพเข้าสู่ร่างกายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการกินหรือรับประทานดมสูบฉีด แล้วทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายนะครับ นี่คือเป็นสิ่งเสพติดนะ อ่า ประเภทรับประทานได้แก่อะไรครับ เนี่ยพวกยาบ้า อ่า ดมพวกอะไรครับ ทินเนอร์ เนี่ย บุหรี่สูบ ฉีด อ่า อ่า ปัจจุบันอบายมุขโดยเฉพาะที่สำคัญและนักเรียนพบเห็นคือการติดสุรา การติดการพนันหรือสิ่งเสพติด ก็จะก่อให้เกิดปัญหาทางสังคมอื่นมากมายที่สำคัญมากตอนนี้ลักขโมยปล้นฆ่านะครับ นักเรียนจะเห็นว่าปัจจุบันคนฆ่ากันง่ายมากนักเรียนนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าสิ่งเหล่านี้มีผลกระทบสูงเลยนะครับ ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับตนเองแล้วก็คนอื่นๆด้วยนะครับ ถ้าเราเนี่ยนำหลักธรรมทางศาสนามาเป็นแนวทาง ปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นไงครับ ลดน้อยลงนักเรียน อ่า ผีร้ายหกตัวตามปกติคุณครูก็จะให้นักเรียนได้ท่องเมื่ออยู่โรงเรียนนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวคุณครูท่องให้ฟังเนาะ ถ้านักเรียนมีโอกาสมีเวลาก็ท่องที่บ้านได้ อ่ะ ผีที่หนึ่งชอบสุราเป็นอาจิน ไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร ผีที่สองชอบเที่ยวยามวิกาล ไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตน ผีที่สามชอบดูการละเล่น ไม่ละเว้นบาร์คลับละครโขน ผีที่สี่คบคนชั่วมั่วกับโจร หนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ผีที่ห้าชอบเล่นม้ากีฬาบัตร สารพัดตัวไพ่ไฮโลสิ้น ผีที่หกเกียจคร้านการทำกิน มีทั้งสิ้นหกผีอัปปีเอ่ย อ่า อันนี้ก็เป็นกลอนนะครับ ผีร้ายหกตัว อ่า นักเรียนอยากเป็นผีตัวไหน นักเรียนก็ดูว่าดีหรือไม่ดีนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นวิธีบอกบุหรี่นะครับ ก็นักเรียนคงจะเห็นว่าที่บ้านอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่หรือพี่ที่ติดบุหรี่นะครับ ถามว่าบุหรี่มัน มันดีไหม มันดีในมุมมองของเขาก็คือคนที่สูบนะครับ อ่า ก็คืออาจจะคลายเครียดอะไรของเขาไป แต่นักเรียนครับผลระยะยาวบุหรี่เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ นอกจากตัวที่คนสูบเองแล้ว ควันบุหรี่มือสองคือกลิ่นที่คนอื่นได้รับนะ คนที่เรารักเนี่ยสูดดมเข้าไป ปัญหามะเร็ง มะเร็งปอดที่สำคัญในการแลกเปลี่ยนอากาศของเราเนี่ยก็จะเสียไปด้วยนะครับ ถ้าจะเลิก เจ็ด วิธี หนึ่ง กำหนดข้อดีข้อเสีย กำหนดวันดีๆ หาสักขีพยานนะครับ ใช้ยานะครับ ใช้ยาหมากฝรั่งหรือพวกลูกอมนะ หาวิธีกำจัดความเครียดอื่นๆ หลีกเลี่ยงสิ่งยั่วยุต่างๆนะครับ อ่า มาดูหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาในการมาแก้ไขปัญหาอบายมุขแล้วก็ยาเสพติดก็จะมีอะไรบ้างครับ โอวาทสาม เบญจศีล เบญจธรรม กุศลมูลสาม อกุศลมูลสาม อ่า มาดูตัวอย่างนะครับ การทำความดีของบุคคลในประเทศ ความดีก็คือสิ่งที่ทำและดีงาม คนอื่นยกย่องสรรเสริญนะครับ อ่า ประโยชน์ต่อตนเอง สังคมนะครับ เหมือนเราจะเคยได้ยินว่า ความดีอันคนดีทำง่าย แต่คนชั่วทำยาก เมื่อคนดีใส่บาตรกวาดพื้นนะครับ ความดีคือคิดดีพูดดี เมื่อคิดดีพูดดีแล้วนะครับ ผลที่เกิดขึ้น อ่า เป็นคนมองโลกในแง่ดี จิตใจเป็นกุศล อ่า ไม่จิตใจมืดมนต่างๆนะครับ อ่า แล้วถ้านักเรียนอยากเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ นักเรียนจะต้องทำไงครับ พ่อแม่หรือบุพการีของเราคือบุค